เคียมบ่ เริ่มแล้วครับผม กับการถอดชิ้นส่วนครับ วันนี้จะลากเข้าไปในโกดังครับผม โอ้ วันนี้ช่างทีมช่างมาครับ
โอ้ยโดนต้นจะไม่วัวทั้งเลยเนาะ
ฮะ
เยอะจริง
อะไร
โต๊ะ มาอยู่ไว้หน้าตู้น่ะที่รถละจริงเนี่ย นี่ก็เข้าหน่อยเนี่ยบางคนอยู่นี่มองคอหน้าไปแล้วเขาอยู่นี่ ได้ ได้โต๊ะ คือให้โต๊ะตาด้วยไป แต่คุณพอนอกเราไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับนี้
กับช่างบ้านเราเองครับวันนี้ เริ่มงานแล้วครับ เริ่มถอดชิ้นส่วนแล้ว กับการมาซ่อมแซมตกแต่งบิ้วใหม่ครับกับเจ้าสุรัตน์ข้าวเบอร์ยี่สิบสองครับวันนี้ หัวก็ผุมาแล้วครับเนาะ ซ่อมบำรุงกันเลยดีกว่าว่าเราเปลี่ยนเครื่องก็ทำมาแล้วกระบะก็ใหม่แล้ว เหลือแต่หัวครับ เสียดายครับผมเนาะรีบทำไป ได้ใช้งานครับผมไม่มีรถใช้งานเลย อ่า กระบะยังแข็งแรงมากๆนะครับคันนี้เนาะเราเพิ่งเปลี่ยนมากระบะนี่ก็ เป็นกระบะ เหล็ก เอาเหล็กดีกว่ามั้ง เนาะ
ดันมุดมา
ไม่ถอยมาแล้วค่อยขยับเอา กระเตาเลย โอ้ คนจับเหล็กครับ ปิดท้ายก่อนปิดท้ายก่อน ตรงนี้ โอ้ร้อนครับขออนุญาตเข้าร่มครับผม โอ้ นี่เกาะอยู่ซ้ายมือเนี่ยเกาะทางซ้ายเนี่ย โอ้คันนี้ก็เละตุ้มเป๊ะแล้วเนาะ เราใช้งาน สมบุกสมบันเหลือเกินครับผม ได้ไหม ยัดเข้าไหม ฮะ
ไอ้ตะปู
จะไปโคลงมา เอาไปโคนะ อ่ะเอาก็เอา เอาก็ไปถอยคันนี้ไปล่ะ โอ้ขออนุญาตเข้าร่มครับอันนี้ช่างเนาะ ช่างตี ไปได้เมียบ้านละลูนครับสุดท้ายกลับมาอยู่บ้านนนแดงเหมือนเดิม คันนี้เราก็ซื้อมาครับช่วงนั้นก็สองแสนกว่าบาทครับเนี่ย กะว่าจะมาวิ่ง เข้าเปลือกครับ อาจารย์หมายว่า อาจารย์หมายจะไปเอา เจ้า คูโบต้ามาลากครับ จะได้ง่ายครับว่างั้นอ่ะตามใจท่านครับ นี่ฮะเรียบร้อยครับ ไม้สายรูปครับผม จะลากเข้าไปในโกดังครับเพื่อที่จะให้ซ่อมในโกดังครับ มาแล้วครับผมกระเจ้าคูโบต้ายูห้าห้าครับ ว้าวว้าวว้าวสิ่งเหลือเกินครับ ลืมไปว่ามีคันนี้นะครับเนาะรถเยอะเกินครับผมเนี่ยคันนี้เราจอดไว้ในโกดังครับ ลืมไปเลยว่ามีคันนี้อยู่อีกคันหนึ่งครับโอ้คิดดูนะครับ ซื้อมาเสียประโยชน์มากๆเลยคนเรา ใช้ของไม่คุ้มค่าเลยเนาะ มาจะถอยเราดันหน่อยไหม ดันไปไหม กดเกียร์ว่างยังไอ้ดี ระวังเด้อ จะใช้กูปต้าอยู่ครับลากแล้วก็ดันเข้าไปในโกดังครับ วันนี้เราก็ขออนุญาตครับถ่าย YouTube อยู่แต่ในโรงงานตัวเองเนาะ ว่าเราไม่ได้ขุดเลยว่าให้มาดู การซ่อมบำรุงหรือซ่อมแซมรถของเราที่ประสบอุบัติเหตุครับ อ่า ถอยมา มันเป็นถนนมันเป็นพื้นคอนกรีตครับไม่มีปัญหาครับ อ้ายหักหักหักเดี๋ยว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  เดี๋ยวใส่ข้างหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไอ้ที่ใส่ข้างนึง อ่ะ อ่ะใช่แล้วนะ อีก โอ้ย ไม่ได้แล้ว มันเอียงไปแล้วมันเอียงไปแล้ว มาไม่ได้เลย ดึงฝั่งนู้นเนาะ แล้วค่อยว่ากันไหมเอามันเอียงไปแล้ว อ่ะลากไปครับ เดี๋ยวล็อกลงให้ล็อกลงไปก่อนให้ขึ้นล็อกลงมาเลย ให้ล็อกลงมาเลย อ่ะ อีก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  อ่ะพอแล้วนะ โอ้ อ่ะพอ ดันเลย อะไรนะ อะไรนะ อีกนะ อ่ะหักเลยหักเลย เผาเยอะมันไม่มีมันไม่ได้สตาร์ทไง พอแล้วทีนี้อ่ะเหลือเฟือแล้ว ว้า ว้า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  เดี๋ยวนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะลุย อ่ะหันเลย นี่ฮะ พละกำลังเหลือๆครับกับเจ้าคูโบต้ายูห้าห้าครับผม ประโยชน์เหลือหลายครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับผม อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว คลิปนี้ให้ดูจากคูโบต้าครับ ทำงานอีกหน้างานหนึ่งของเจ้าคูโบต้าครับ อ๋อ เลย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 หักซ้ายซ้ายเลย เลยเลยเลย ให้มันเลยประตูไปหน่อย อ้าวพอ อีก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  เอ้ลงไอ้ลงจ้ะเอาไม้มา บ่เดี๋ยวไปอีกมาไม้ มาอีกนิดนึง ให้ให้ให้ไปชนเสาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาไปชิดเสาตรงเลย เขาจะดึงเอาเสานั้นดึงไงนั่นเอา ดันมา มา มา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  เออ มองตีเด้อ ระวังระวัง อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง อารองรอเด้อ โอ้ เรียบร้อยครับ จะใช้เสาใหญ่นะครับใช้คานใหญ่ดึงเอา นี่ฮะ เออ เรียบร้อยแล้วครับถึงที่ครับเข้าโรงงานแล้ว อันนี้ก็เป็นโรงสีของพวกเราครับเนาะที่ไม่ได้ใช้งานมาประมาณสี่ห้าเดือนนะครับ โรงสีมีอยู่สองเครื่องฮะ เนี่ยเครื่องคัดครับเราสามารถสีคัดแยกที่หนึ่งที่สองที่สามได้ครับ โรงสีขนาดเล็กครับของพวกเรา แล้วก็ด้านนู้นฮะเป็นเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวครับโอ้ตอนนี้เราผลิตเองทั้งหมดครับหจกพวกเราครับเนาะ ทีมงานช่างไม้ครับเนาะทำได้หมดทุกอย่างครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ นี่แหละพ่นสูงพ่นสีตรงนี้สบายเลยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราคลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ